พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตในวันนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชอนุรณ์คำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องสำคัญสรุปลงในใจความว่าทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงและการดับทุกข์เท่านั้นตามพุทธดำรัสตัดว่าปุเพจาหังพิคเวเอตระหิจะทุกขันเจวะปัญญาเปมิทุกขัสสะจะนิโรธังภิกษุทั้งหลายทั้งในการก่อนและบัดนี้ เราบัญญัติแต่ทุกขและความดับทุกขเท่านั้นและพระปฐมบรมราชอ,องค์การแห่งพระองค์ความว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและคลองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราษฎรตลอดไปทรงเสาะ,ะแสวงหาและทรงค้นพบหลักธรรมแห่งความดับทุกขสิ้นทุกขที่ถูกถ่ายทอด ผ่านหลักปฏิบัติธรรมนาวาจึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวังในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาเพื่อเป็นหลักปฏิบัติดำเนินตามรอยบาท แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสู่ความดับทุกข์ให้เป็นหลักปฏิบัติตามธรรมในชีวิตประจำวันบนมัทฌิมาปฏิปทาสัมมาอริยมรรคเพื่อความรู้ในอริยสัจสี่แก่พระสกฆนิกรทุกหมู่เหล่าจึงได้ทรงตระหนักถึงความสำคัญแห่งการศึกษาปฏิบัติ และเผยแผ่หลักคำสอนนี้ให้ถูกต้องเพื่อแก้ไขความงมงายโดยมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดพึ่งในเบื้องแรกแห่งเส้นทางการปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่อานาราษดรอ,อย่างแท้จริงข้าพเจ้าขอกราบน้อมอนุโมทนาต่อพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้ร่วมใจอุทิศตนเพื่อศึกษาเรียนรู้ และตระหนักถึงคุณค่าแห่งธรรมะพระราชทานนี้และยังได้เป็นหลักในการน้อมเอาหลักธรรมเผยแผ่แก่ประชาชนในภาคพ,พื้นยุโรปในฐานะพระธรรม,มทูตผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุดที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้แล้ว แสดงไว้แล้วหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ธรรมะนาวาวังธรรมะพระราชทานที่ถ่ายทอดหลักธรรมอันงามนั้นที่จะได้แสดงในวันนี้จะเป็นหลักที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจอันเที่ยงตรงถูกต้องทั้งในทางปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานถวายเพื่อช่วยส่งเสริมการประกอบกรณียกิจของพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทั้งหลายให้สำเริจผลต่อทั้งตนและพระศกนิกรใต้ร่มพระบารมีต่อไปในพระบรมมหาราชัพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันทรงคุณค่าหาประมาณมิได้ เป็นสรณะอันเกษมประเสริฐสุดจงปกป้องคุ้มครองให้โครงการและการดำเนินการหลักสูตรในวันนี้สำเร็จลุล่วงสำริจผลไปด้วยดีและขอเปิดโครงการหลักสูตรเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตณบัตนี้